รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี นะครับวิทยุนะครับตัวนี้ยี่ห้อ Sony นะครับโมเดล CFD-S สามร้อย นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับเป็นหูหิ้วนะฮะสภาพสวยมากนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบเสียงทุ้มๆเสียงเบสเยอะๆนะฮะ ตัวนี้มีรางถ่านด้านล่างเป็นถ่านเบอร์ ดี หกก้อนใช้งานได้ปกติทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะใช้ไฟบ้านเรานะครับนะฮะย้ำใช้ไฟบ้านเรามีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะหัวกลมนะครับ สายไฟหัวกลมตรงรุ่นเสียบแถมให้ซื้อไปเสียบไฟบ้านเราใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยว test ระบบ ซี ดี ก่อนนะครับก่อนอื่นเสียบปลั๊กกดปุ่ม power นะจะขึ้น ซี ดี นะครับ ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ ซี ดี วิทยุเทปครับ อันนี้ volume อันนี้เมกะเบสเพิ่มเบสนะครับ ซี ดี แผ่นก๊อปแผ่นลายอ่านหมดนะครับอ่านเร็วนะฮะตัวนี้นะครับเสียงดีนะฮะ ตัวนี้จะเป็น sleep ตั้งตั้งปิดนะครับอยู่ข้างอยู่ข้าง power นะครับฟังเสียงปกตินะครับ ตัวนี้แผ่นลายมากนะนะครับ นะฮะอ่านแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเลข track track ตัวนี้จะเป็น track ซี ดี นะครับ กดเลือกตามหมายเลข จะเลือกเป็นที่สามเลยก็ได้นะครับ track ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งวิทยุทั้ง ซี ดี นะครับสามารถเมมคลื่นวิทยุได้ถึงสิบกว่า คลื่นนะอันนี้ volume นะครับ อันนี้ฟังก์ชัน เป็น replace all อะไรตั้งโปรแกรมของ ซี ดี นะครับ แล้วก็ปรับ mono stereo ของเทปเนี่ยในปุ่มเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน ซี ดี นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองอัดนะฮะอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับกด play บน record เครื่องนี้อัดจาก ซี ดี ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้นะครับ เครื่องสภาพดีมากเลยนะครับสภาพสวยเสียงดีฮะ เสียงแน่นนะครับตัวนี้ ข้ามเลข track นะครับ อันนี้กำลังอัดนะกำลังอัดลงเทปอยู่นะครับแผ่นเป็นรอยมากจะอ่านช้านะถ้ารอยรอยเยอะจริงๆอ่ะถ้ารอยน้อยๆอ่านปกตินะครับ อ่า ซี ดี รองรับเฉพาะ Audio Disc นะฮะไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะรองรับ Audio Disc นะ อันนี้ Volume นะครับ อันนี้ On Off Megabase นะครับ ทดสอบฟังที่อัดจาก ซี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับเทปนะฮะตัวนี้เทปตัวนี้วิทยุตัวนี้ ซี ดี นะครับ กอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลยนะครับเทปสายพานใหม่สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะเสียงดีมาก นี่ฮะที่อัดจาก ซี ดี เมื่อกี้นะครับ อ๋อเสียงเปิดซีดียังไงเสียงเอามาเทปอย่างนั้นเลยนะครับ ต่อไปวิทยุนะครับ วิทยุตัวนี้รับได้ทุกคลื่นนะของบ้านเรานะครับ
คนหนึ่ง
เนี่ย
ที่เคยฝาก
จูนขึ้นอยู่ตรงคำว่า next นะฮะกดค้างไว้นะครับ มันจะ auto detect คลื่นเองนะครับ เจอคลื่นปุ๊บเนี่ย
พืชเหล็กเนี่ย
มันจะติดเอง
ถึงแม้ว่ามันจะพบในพืชนะคะอย่างเช่น
เสาวิทยุมากไม่งอนะครับด้านหลัง
เซียเซรามิก เย็นเร็ว
นะครับ
เคลียร์ชัด บีโกลฟอินฟรา หุ้นโครงสร้างพื้นฐานเด่นที่รายได้ยืดหยุ่น
เมมคลื่นได้นะครับกดค้าง
โอกาสปรับตามเงินเฟ้อ
กระพริบหนึ่งครั้งเนี่ยเมมเลขเก้าแล้ว
โมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ
เนี่ยฮะ เนี่ยที่เมมไว้เมื่อกี้นะ
ทำไงกันดีอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
เราต้องเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้เขา
เมมขึ้นได้
อะไรอ่ะ
แอร์ไมโครเวฟพัดลมทีวีตู้เย็นเครื่องฟอกอากาศ
สิบกว่าคลื่นเลยนะครับ นะฮะ
มันเปลืองนะ
เมมขึ้นวิทยุไว้ได้นะครับ
ไม่หรอกจ้าเพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า นอกจากประหยัดยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้อากาศ
ระบบเสียงสเตอริโอนะฮะเสียงเบส double bass นะ
ดีขึ้น
หืมดีแบบเนี้ยมีคนเลย
ทดสอบฟังนะฮะที่อัดจากวิทยุนะครับ อันนี้เสียงที่อัดจากซีดีนะครับ
เราต้องเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้เขา
อ่าอันนี้ที่อัดจาก
อะไรอ่ะ
แอร์ไมโครเวฟพัดลมทีวีตู้เย็นเครื่องฟอกอากาศ
วิทยุนะฮะ
มันเปลืองนะ
เสียงซีดีมันเบา
ไม่หรอกจ้า เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้า
เสียงออกมาในเทปก็เลยเบานะครับ
นอกจากประหยัด
อ่านะครับต่อไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ เทปก็หน้าก็หลังเต็มระบบนะครับสายพานใหม่นะ
して心の花園に
เสียงดีมากนะฮะ
咲きしあざみの花ならば。
อ่าเดี๋ยวให้ฟังเพลงไทย นิดหนึ่งนะฮะฟังเยอะไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์นะครับ
คนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกัน อันนี้ไม่รู้นะ ผมไม่รับผิดชอบหรอก
อ่าประมาณนี้นะครับโอเคนะครับจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ